เอาละครับก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้เราอยู่ใน map Project XL นะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมจะมาแจกโค้ดนะคุณผู้ชมโค้ดทั้งหมดที่ยังสามารถใช้ได้อยู่ใน map นี้นะฮะว่ามีโค้ดอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิธีการใส่โค้ดนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะฮะก็ให้กดมาที่ setting ตรงนี้นะครับผมอยู่ด้านซ้ายมือเนาะแล้วก็มันจะมีคำว่า enter code ตรงนี้นะฮะก็ให้มาใส่โค้ดตรงนี้เนาะ นี่ก็เป็น ไอ ดี ลองนะครับผมผมก็เอามาให้ดูนะว่าโค้ดไหนเนี่ยยังใส่ได้บ้างนะครับผมโอเคเรามาดูกันที่โค้ดแรกดีกว่านะครับผมโค้ดแรกเนี่ยเมื่อเราใส่ไปแล้วนะฮะเราจะได้ สามหมื่น Mastery นะครับผม Mastery เอ็กซ์ พี นะครับผมโอเคครับใส่ไปเลยฮะนี่ฮะ สามหมื่น มาร์ทนะครับผมนี่นะฮะ สามหมื่น มาร์ทอ่าเด็กเจอผมก็ขึ้นมาเวลร้อยแล้วโอเคโค้ดถัดไปนะครับผมอันนี้เนี่ยเราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะครับผมคูณ อี พี ของอ่ามาร์ทนะครับผม rank มาร์ทนี่นะฮะ โอเคก็ใส่ไปเลยครับ ยี่สิบ นาทีนะฮะปุ๊บอ่าถ้ามันอ่าใส่ปุ๊บแล้วมันเว้นแบบเมื่อกี้ก็ให้กดลบลงมานะคุณผู้ชมมันก็จะทำการอ่าติดให้นะฮะเนี่ยก็จะมีทางด้านของเวลาบอกอยู่นะครับผมเวลาด้านล่างนะครับผมนี่เลยเนาะโค้ดต่อไปครับอันนี้เหมือนกับอ่าโค้ดแรกเลยนะก็จะได้ทั้งหมด สามหมื่น มาร์ท อี พี นะครับผมโอเคปุ๊บอ่าโค้ดถัดไปครับ สามหมื่น มาร์ทนะครับผมนี่นะฮะโอเคสำหรับคนที่อ่ากำลังฟาร์มเขาเรียกว่า rank skill เนี่ยให้มาใส่โค้ดได้เลยนะคุณผู้ชมไม่ต้องไปนั่งฟาร์มนะฮะก็ประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะครับโค้ดถัดไปครับอีก สามหมื่น อี พี ครับผมโอ้มันมีแต่โค้ดแบบแจก อี พี เลยนะคุณผู้ชมแบบ Mastery Rank เนี่ยสำหรับคนที่แบบขี้เกียจฟาร์มนะฮะก็สามารถมาใส่ได้แบบสบายๆเลยนะฮะโค้ดถัดไปครับผมอีก สามหมื่น นะฮะเนี่ยครับผมเห็นไหมคุณผู้ชมว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโค้ด อี พี ทั้งนั้นเลยนะครับที่เห็นหลังๆมันไม่ค่อยขึ้นเนี่ยเพราะว่าเหมือนเลเวลของ อาอาวุธเนี่ยมันเยอะนะครับผม cap ของเลเวลมันเยอะขึ้นนะก็ใช้เวลาเยอะขึ้นนะครับผมในการเพิ่ม rank นั่นเองนะครับผมโอเคโค้ดถัดไปเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะได้อีก สามหมื่น นะฮะ <laughs> ส่วนถัดไปนะครับผมอีกโค้ดหนึ่งเนี่ยจะเป็นโค้ดอ่า Mastery Rank เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจะได้แค่ ห้าพัน นะครับผม โอเคฮะใส่ไปเลยครับผม Mastery Rank อ่า ปึ๊บอ่านี่ได้ ห้าพัน เห็นไหมคุณผู้ชมอีกโค้ดหนึ่งด้วยนะครับผมตามมาติดๆเลยนะฮะก็จะได้ ห้าพัน เช่นเดียวกันนะครับผมนี่นะฮะ ห้าพัน Mastery นะครับผมลิ้น <laughs> ลิ้นผมจะพันแล้วเนี่ยส่วนอันสุดท้ายนะครับผมอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโค้ดคูณนะคุณผู้ชมเป็นคูณอ่า อี พี ของ Mastery นะโอเคอันนี้ก็จะเป็นได้ สิบห้า อี พี นะครับผมเอ้ยสิบห้านาทีดิเออนะครับผมก็นี่ฮะจะได้ สิบห้า นาทีนะครับผมก็เลเวลจากศูนย์นะครับผมเพิ่มมา สองร้อยเจ็ด ก็ถือว่าเยอะแหละนะครับผม <laughs> แต่ว่าบางทีฟาร์มมันอาจจะไวกว่าก็ได้เออแบบเราใส่โค้ดไปเพื่อเอา skill ไงคุณผู้ชมเออเอา skill มาฟาร์มนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการแจกโค้ดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลหรือมีโค้ดอะไรน่าสนใจมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำข้อมูลเพิ่มนะครับผมถ้ามีคนอยากให้ทำนะฮะโอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ